พระอานนท์เป็นพระโอรสของพระเจ้าสุทโธทนะ ซึ่งเป็นพระภาดาหรือน้องชายของพระเจ้าสุทโธทนะ กษัตริย์แห่งกรุงกบิลพัสดุ์ เมื่อพระพุทธเจ้าเสด็จนิวัตกรุงกบิลพัสดุ์ หลังจากตรัสรู้เพื่อโปรดพระราชบิดาและพระประยุรญาติ ก็ได้ทรงรับสั่งให้พระสารีบุตรทำการบรรพชาแก่พระราหุล พระราหุลจึงเป็นสามเณรองค์แรกในพระพุทธศาสนา ต่อมาพระสารีบุตรก็ได้บรรพชาให้กับพระราหุลเป็นสามเณรแล้ว พระพุทธองค์ก็ประทับอยู่กรุงกบิลพัสดุ์พอสมควรแก่เวลา ก็จะเสด็จไปยังเมืองไพศาลี พร้อมกับพระภิกษุสงฆ์หมู่คณะใหญ่ เจ้าชายอานนท์พร้อมด้วยเจ้าชายในราชสกุลศากยะอีกห้าองค์ รวมทั้งนายภูษามาลาอีกหนึ่งคน ได้ตามเข้าเฝ้าและขอบวชกับพระพุทธองค์ หลังจากบวชได้ไม่นาน พระอานนท์ได้ฟังโอวาทของพระปุณณมันตานีบุตร ก็ได้บรรลุเป็นพระอริยบุคคลชั้นโสดาบัน ภิกษุบางรูปได้ผลัดเปลี่ยนกันมารับใช้พระพุทธองค์ตามโอกาส ด้วยทรงพิจารณาเห็นว่าพระเถระทั้งหลายมีภารกิจสำคัญที่จะต้องปฏิบัติอีกมากมายอยู่แล้ว โดยเฉพาะการเผยแผ่ศาสนา เห็นว่าพระอานนท์เหมาะที่จะทำหน้าที่นี้ได้ดีกว่า แต่พระอานนท์ก็มิได้แสดงความจำนงรับหน้าที่ ท่านจึงรับก่อนเข้ารับตำแหน่งพระอานนท์ได้ทูลขอพร คือเสนอเงื่อนไขแปดประการ ถ้าพุทธองค์ประทานให้ตามเงื่อนไขทั้งแปด จึงจะรับทำหน้าที่ พระอานนท์ได้ดูแลพระพุทธเจ้าเป็นอย่างดี พระนางมหาประชาบดีโคตมี พระน้านางของสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ได้ทูลขอบวชและถูกพระพุทธองค์ปฏิเสธอยู่หลายครั้ง พระอานนท์เกิดความสงสารและเห็นความตั้งใจจริงของพระนางมหาประชาบดีโคตมี จึงไปกราบทูลขอพระพุทธเจ้าให้ทรงบวชแก่พระนาง พุทธองค์ทรงอนุญาตให้พระนางมหาประชาบดีโคตมีบวช พระนางมหาประชาบดีโคตมีจึงเป็นภิกษุณีรูปแรกในพระพุทธศาสนา พระสาวกรูปต่างๆ ได้มาเข้าเฝ้าพระพุทธเจ้าและฟังธรรม ส่วนพระอานนท์ไม่ได้ทำหน้าที่ปฏิบัติรับใช้พระพุทธองค์อย่างใกล้ชิด ทำให้พระอานนท์ไม่มีเวลาบำเพ็ญเพียรทางจิต เพื่อมรรคผลนิพพานระดับสูง ท่านได้บรรลุเป็นพระอริยบุคคลระดับต้นโสดาบัน พระอานนท์ได้ทำการบำเพ็ญเพียรทางจิต แต่ยังมิได้เป็นพระอรหันต์ดังเช่นพระสาวกองค์อื่นๆ ต่อมาอีกไม่นาน พระพุทธเจ้าได้ทรงดับขันธปรินิพพาน หลังจากที่พระพุทธเจ้าปรินิพพานไม่นาน พระอานนท์ก็ได้บรรลุเป็นพระอรหันต์ เมื่อได้ถวายพระเพลิงพระพุทธองค์เสร็จแล้ว พระอานนท์จึงตั้งใจบำเพ็ญเพียรให้บรรลุพระอรหันต์ พระอานนท์จึงบรรลุเป็นพระอรหันต์และเป็นสาวกของพระพุทธเจ้า ได้ยกย่องว่าเป็นพระผู้อุปฐากพระพุทธเจ้าด้วยดีตลอดมา